ธุรกิจบริการ บี พี โอ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยขีดความสามารถให้กับองค์กรธุรกิจ และเพราะช่วยให้บริษัทมีความคล่องตัวในการบริการ การใช้ความเชี่ยวชาญจากภายนอกที่สามารถให้บริการที่มีคุณภาพ ช่วยลดต้นทุนในการดำเนินธุรกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ ฟิลิปปินส์โดดเด่นเรื่อง บี พี โอ เราอาจจะรู้จักฟิลิปปินส์ในฐานะประเทศส่งออกแรงงานบริการขั้นสูง เช่น พยาบาล แม่บ้าน ซึ่งนับว่าเป็นรายได้หลักของประเทศ ขณะเดียวกันฟิลิปปินส์ก็ใช้ประโยชน์จากการเป็นแรงงานที่มีศักยภาพ และมีทักษะด้านภาษาอังกฤษ มีค่าแรงงานที่ถูกกว่าประเทศในแถบตะวันตก ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับค่าจ้างในสหรัฐ ค่าจ้างของชาวฟิลิปปินส์น้อยกว่าถึงห้าเท่า ฟิลิปปินส์แซงหน้าอินเดีย ถ้ามองธุรกิจ บี พี โอ ในภาพรวมฟิลิปปินส์กำลังไล่หลังประเทศอินเดียมาติดๆ แต่ถ้าธุรกิจคอลเซ็นเตอร์ ฟิลิปปินส์ได้ก้าวนำประเทศอินเดียไปแล้ว ทั้งจำนวนพนักงานและมูลค่าเศรษฐกิจ ฟิลิปปินส์มีพนักงานคอลเซ็นเตอร์ประมาณ สี่แสน คน ในขณะที่อินเดียมีทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น คน ในปี สองพันสิบสอง ฟิลิปปินส์มีรายได้จากธุรกิจคอลเซ็นเตอร์คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ และมีการคาดการณ์ว่าในปี สองพันสิบหก ฟิลิปปินส์จะมีรายได้จากธุรกิจคอลเซ็นเตอร์คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ และจะก่อให้เกิดการจ้างงานมากกว่า แปดแสน คน
สอง ในทางกลับกัน การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ทำให้เกิดปัญหาด้านการขาดแคลนแรงงานฟิลิปปินส์กำลังเร่งเติมสูบในการสร้างแรงงานด้านเทคโนโลยีเพื่อป้อนเข้าสู่ธุรกิจนี้ เวียดนามกำลังตั้งเป้าหมายเพื่อพัฒนาประเทศอุตสาหกรรมที่ทันสมัยภายในปี ค ศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลยุทธ์เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเน้นไปในทางการพัฒนากำลังแรงงานที่มีทักษะ มีวินัย และมีการสร้างสร้างสรรค์ รวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการในด้านกลุ่ม อุตสาหกรรมที่มีความเป็นเทียบโดยเปรียบเทียบและอุตสาหกรรมที่เน้นการใช้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าได้แก่ ด้านการแปรรูปสินค้าเกษตรและประมง อิเล็กทรอนิกส์ของสมาคมสื่อสาร พลังงานใหม่และพลังงานทดแทน วิศวกรเครื่องกล และเภสัช ซึ่งในภาพรวมเวียดนามมิได้มีปัญหาในเรื่องการขาดแคลนการวางแผนในเชิงเชิงนโยบาย แต่ปัญหาหลักคือการนำแผนไปใช้จริงให้เกิดประสิทธิภาพโดยให้เกิดความเป็นความร่วมมือเชื่อมโยงกันกับและตอบสนองความต้องการของเจ้าของกิจการที่แตกต่างกันทั้งรัฐวิสาหกิจ ธุรกิจเอกชนในด้านในประเทศและบริษัทต่างประเทศที่เข้ามาลงทุน
ประโยชน์จากการชมคลิป หนึ่ง ได้รู้การสร้างเสริมความร่วมมือและช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน สอง ได้รู้จักความมั่นคงส่วนภูมิภาค สาม ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและพัฒนาทางวัฒนธรรม สี่ ได้รู้จักสร้างเสริมให้ประชาชนมีความเป็นอยู่และชีวิตที่ดี ห้า ให้ความช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในรูปแบบของการฝึกอบรม หก คุณภาพของเกษตรกรและอุตสาหกรรมในการค้าขาย เจ็ด ได้รู้จักภาษาที่หลากหลาย แปด ได้รู้จักการค้าระหว่างประเทศ เก้า ได้รู้จักกับเทคโนโลยีมากขึ้น สิบ ได้รู้จักธุรกิจคีย์ข้อมูลตัวหนังสือให้เป็นไฟล์ดิจิทัล